มหกรรมวิชาการอุดมศึกษาราชภัฏเชียงใหม่วิทยาเขตแม่ฮ่องสอน ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเขามีอะไรให้ชมกันบ้างไปดูกันเลย
ชิมฟรีครับผม น้ำน้องเทล น้องการโรงแรมใช่ไหมคะ ว้าว เฮ้ย อะไรอร่อย นี่โนนวด เหล้าข้าวโพด จิ้มสุกี้พริกกะเหรี่ยง ข้าวแต่นฟักทอง ผงโกโก้แท้ น้ำพริกถั่วเน่าปลาป่น แมคคาเดเมีย อุ้ยกรอบมากเลย กระเทียมใส่น้ำแร่ ลิปสติกอะโวคาโด จากแร้ขาวค่ะอันนี้ผักถุงละสิบบาทเหมาเลยครับผม โถเน่า น้ำมันงาสกัดเย็น
สเปรย์กันยุง
ผลิตภัณฑ์จากโกโก
หา
้
มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันน่ารักนะเจนเธอ
น่ารักนะเนี่ย
อืม
กิบโกโก้ ว่า
นี่